สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นอีกเช่นเคยครับ มาเลาะไส้หนูครับ ไม้ผมหนายป้าเขาว่าท่านสุกปานไหนครับ เมื่อกี้เปิดเบิ้งครับเห็นห้อยตีนครับ อายะอยู่เดี๋ยวมาพันนะครับ นี่ครับขอไปใส่ข้างในมีตัวป่ะครับเพราะว่า น่าจะมีน้ำครับ ไปใส่เบิ้งครับปะนี้ หาใส่ไม้งามๆให้พี่น้องเบิ้งกันนะบัดนี้เอา ไปไปน้ำกันครับ มาเจอหู้ครับพี่น้อง มาเจอ สองหู้เลยครับ อาจจะมีครูครับสองอันนี้มีครูสองตัวเลย นี่ครับทางเที่ยวทางอย่างเพิ่น เมื่อกี้ครับมอไซค์กายครับ เดี๋ยวเบิ้งแต่ไทยหน้าไหลบ่เหลียวเบิ้งทางฟังคล้องครับ อ๋อมืออื่นเสาจะมาเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องเลย สองหลังครับ อ่าแจ็คพอตบ่สองตัวบ่อ๋อ อื่นเสามาติดตามน้ำกันนะครับเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ มาพยายามหนูกันครับพี่น้อง ไม่ต้องบอกหลายใหญ่ห้างจับเลย ที่มีตัวบ่ สวัสดี นิ่งสิครับ ไม่มีตัว เอาล่ะพี่ผม โอ้ นี่ครับตรงหน้าเขากำลัง เขากำลังสุกครับ ดวงผมยามขบบ่เนาะบัดนี้เนาะ แต่ไข่งามแต่ว่า ใส่ไปนิดนึง ใช่ละ เสียน้อบัดนี้มองใส่นี่ ผมใส่ไปใส่วะ อุ้ยลม อ้าวนี่ไงครับ เจอตัวแล้ว มีตัว โห พิษอ้วนเดี๋ยวหนูเน่าถึงนี่ เจอตัวแล้ว ออกจากนี้บ่พี่น้องนี่ ครับ เห็นบ่หูเพิ่นไหม ไปไปจุดอันต่อครับบัดนี้ โอ้ยโอ้ยขาพลิก โอ้ยเอาอีกแล้ว อืม เจ็บขาเลยว่ะ โอ้ย เอาพยายามต่อครับ นิดๆหน่อยๆนี่ไม่เข้าครับ ปืด อุ้ย ผมยังระวังยางครับ น้ำหนักหลาย ไปหลังนั้นต่อครับ ใช่นี่สองหลัง หามันหูปลาไหลพี่น้อง แต่นี่ปลาไหลคนปล่อยน้ำออกหูหูหลายตัวนี่เนี่ยลองใส่ปลาไหลมันกันนะ ที่ดีมวนเด้อ เดี๋ยว ใช่หรอให้ลง โอ้นิ่งครับพี่น้องว่าไม่หนูติวะ เพิ่งปล่อยน้ำออกครับหนูว่าท่านยางมาได้หาว่าบ่พอ อ่ะไปทางคุณต่อครับบัดนี้ ไม้เลาะนะครับเลาะใส่ขางข้างเอา ยางไม่ไหวเมื่อย มีตัวบ่ โอ้นิ่งครับพี่น้อง หนูบ่ทั้งเข่าหน้าติวะ ต่อครับผม ยามที่ละหลังที่ละหลังไปพี่น้อง มันอยู่ห่างกันครับเลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ยาม นี่หนูบ่ตัวนี้ เอ้านี่ไงครับ เลื่อเลย โอ้ เละไปเลยดวงผมอ่ะ ไม่ ปืดหนูใหญ่พี่น้อง นี่สุดยอดแล้วครับตัวนี้ เป่งๆเลย เอาเอาเอา ยังมีตัวอยู่ ไปกันต่อครับพี่น้องมันนี่เก็บหนูกัน อ้าวเรียบร้อยครับ ไม่ดอกผมมันก็หลก นี่ยังวะ อันนี้ก็ลบมามั่งสิพี่น้องว้าย นี่ยังวะ กูพลาดตัวหนึ่งครับพี่น้อง มันดันดวงออกมา แต่ว่าตัวนี้เสร็จผม เมียงหมดพี่น้องถือตะเว้นเลยนี่ โอ้ สวยงาม หมดครับหมดหมดโอ้ย เอาเอาเอาหมานอยู่ครับมือนี้เอา สามเต็มแล้วไปไปกันต่อครับพี่น้องยามดวงกันต่อครับ ครับข้างในครับมีอีกประมาณจะ หาหกหลังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาซ้ำมองนี้ครับ เพราะว่า มันดันดวงออกมาหาหนึ่ง ผ่านได้ครับมันมันเขาบ่ได้ ไปยามกันต่อไปดูหนูกันต่อครับพี่น้องมีตัวปะ โอ้ ผาดวะ ไม่มีตัวครับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อีกหลังนึงครับไปดูกันสิ มีตัวผ่านไหม ดวงก็เสียพี่น้องมันเอาเอาพี่ครับโอ้ย เป่งนะครับ เป่งๆเลย แม่ง ปื๊ดหนูไหมพี่น้องมิตรบักบิ๊กบิ๊กเลยมือนี่ไหม ปะตัวปะตัว ป๊อด เอาขออนุญาตเก็บนะครับ ไปกันต่อครับบัดนี้ อืม อันยะเลยมือนี่ไหม พูดจ้ะ เอาสวยงามครับไปพยายามอีกหาหกหลังกัน ผักขั้นจองงามครับปาดครับพี่น้องเอา ไปไปเบิ่งกันต่อครับใส่ไปบังได กับทงหน้าปลาเขากำลังงามๆครับปล่อยน้ำออก สองสามมือก็หมุนได้เนี่ยผมก็หมุนไปสักได้เนี่ยพี่น้อง โอ้ยขี้ตม โอ้อันนี้ปลาเขาพี่น้องมากเนาะ ก็ผาดวะ บ่ผ่านมาหอดบ่ อืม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 เดี๋ยว ไปอีกหลังหนึ่งก็ในในนี่ครับ ดูสภาพป้าเขาไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ใส่ไก่หน่อยเดี๋ยวจังใดก็ดิตัดต่อไปเรื่อย ถ้ามันยาวเกินผมก็จะบ่เอาลงนะครับ จากสิบนาทีสิบสองนาทีพอดีครับ พี่น้องจังค่อยบ่เสียอรรถรสเนาะ ใช่ละ มองไส้หนูคนเดียว ขอให้เจอทางผ่านครับรูทางเดิน หลังนี้เป็นไดพี่น้องเอาเบิ่งกัน ผม ย่างเร็วจังเลยนะครับกล่องสั้นๆ หลังนี้ นิ่งครับโอ้มีทางห้อยตีนไหมนี่ไหมมันก็บ่มาวะ เอาว่าเป็นยังครับไปไปทางคุณกันต่อป่ะเนี่ย อีกสองสามหลัง เป็นหมายเลาะไซนะครับขับมอไซค์ยาม หลังไซหลังเดียวครับหมองนี้ อ้าวหูหนูอีหยังวะ ว่าเขาวะ มันมั่นใจไหมครับทางเป็นแปลนบุล่ะ หนูท้องขาวหรอ อ๋อเป็นยังครับไปไปทางคุณต่อป่ะเนี่ยครับผมใส่ไปใส่แล้ววะ ไปใกล้จะตัดต่อให้มึงนะครับเด้อบ่มันไกลเกินพูดละ รุ่นครับหลังนี้เขาวะ รถไม้ใกล้ๆนี่ ไม้อยู่นี่ จะมีตัวไหม อืมใส่ระดวงผม ไม่มีครับโอ้ย ห้อยตีนยางมาที่พี่น้องมันห้อยตีน ก็มือใด เอา ผมนี่มาแก้มือครับมองนี้บอกเขาเลยว่ะ อืมหลงประดันติ ลั่นยากแต่ อืม เอาไปไปพูดครับหลังสุดท้ายครับ โดนไงครับหลังสุดท้าย มันไม่มีตัวเขาวะ หกกดยัน โอ้นิ่งเลยครับพี่น้อง ว้า น้ำลงน้ำลงไหมครับ ไปไปสรุปยอดกันครับบัดนี้ อ่ะมาสรุปยอดกันครับพี่น้องบัดนี้ รถกระไรได้ที่เนี่ย สรุปยอดเศร้านี้ครับเสียเที่ยวได้ ได้แต้มหนึ่ง เสียเพชรได้สองครับเสียโบโบได้อีกสองครับ
ได้เจ็ดหลังครับ
อ่ะ มื้อนี้ของผมก็ได้ สี่แต้มครับดวงสิบเก้าหลัง กับทีมงานครับ ทีมงานนักล่าหนูอมตะนครนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับอีสานพาสปอร์ตเอิร์ธเวียกทีม เบิ่มหนาบ้างครับทิวไทโซครับกับ ช่อง ขั้นชิดชาแนลนะครับ
นี่
อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับด้วยพี่น้องยอดไลค์ใกล้ครบแล้ว คนติดตามใกล้ครบแล้วครับ
ยอดหนึ่งพันเลี้ยงฉลอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมนะครับเลี้ยงฉลองครับ
นี่
อ่ะขอบคุณครับ